สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้จะพา ไปเบิ้ง พี่เขาตัดกล้วยนะคะเจ้ากล้วยไปพิษณุโลกจ้าไปให้เพื่อนแล้วก็ให้แม่พ่อนำ เบิ่งดูไปให้ญาติ แล้วก็ให้เพื่อนทำกล้วยฉาบให้ค่ะ เบิ่งดูเบิ่งดู กล้วย คนตัดกล้วยอยู่ทางไหนเนี่ย นี่ได้แล้วหวีหนึ่ง มีหัวปีด้วยคนตัดกล้วยไปทางไหนน้อยแนวนี่ ที่รักอยู่ทางไหน เห็นกล้วยมาทางนู้นน่ะ
เนี่ยเอาไปที่กล้วยอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเอาปี
หัวปีอยู่ข้างในนี่ก็มีนะเนี่ย เนี่ยอยู่นี่ เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย หัวปลีหัวปลีอะ